วันนี้ก็แต่งตัวหล่อปกติไม่ชอบใส่สูทนะฮะ เป็นคนติดดินชาวบ้านบ้านนอกเป็นคนเปิดแปดริ้วนะฮะ ไม่ไม่ลืมกำพืชตัวเอง นะ นะครับ ยามเช้ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับตื่นมาก็ขอให้ทุกคนสดใสนะฮะสดชื่น คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา เดินทางปลอดภัยนะครับขับรถขับลาระวังนะครับ นะครับนะรถยนต์ก็ตรวจสภาพบ้างเข้าศูนย์บ้าง ดูเบรกดูน้ำมันดูที่ปัดน้ำฝน ไฟหน้านะครับหม้อน้ำแบตเตอรี่ต่างๆนะครับก่อนออกเดินทางนะครับดูแลรถของท่าน นะครับทุกวันนี้อุบัติเหตุบนรถ บนท้องถนนเยอะแยะนะครับอืมเยอะแยะมาก อืม นะครับ การเป็นอิส การเป็นอัจฉริยะประกอบไปด้วยแรงบันดาลใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และหยาดเหงื่ออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โทมัส อัลวาเอดิสันกล่าวไว้นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นหยาดเหงื่อนะฮะ ถ้าเราอยากจะเป็นอัจฉริยะเราต้องลงมือทำนะครับไม่ใช่ พูดอย่างเดียวนะฮะ นะครับอันนี้เป็นคำคนนะคำคมนะครับ เช้านี้มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เดย์กำลังกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้คนเข้ามาดูกันเยอะๆให้ความรู้ทางกฎหมายกันทุกวัน นะครับอืมนะ นะครับเข้ามาก็เชิญเลยนะครับ จุกกลูกันนะครับอืม นะครับเดี๋ยวผมกำลังแชร์นะฮะ นะครับนะช่วยกันแชร์ครับ นะครับเพราะเป็นรายการที่ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับแชร์กันเยอะๆอยากรู้อะไรปัญหาหนี้สินปัญหาฉ้อโกง ปัญหายึดรถอะไรต่างๆนะคดีมรดกคดีครอบครัว โอ้โหเดี๋ยวนี้สารพัดคดีฮะ ศาลแต่ละศาลนี่ที่จอดรถไม่พอ เพราะว่าคนทำผิดกฎหมายกันเยอะแยะคนเป็นหนี้เยอะ นะครับนะอาชีพทนายยังไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคนจะมาดูถูกอาชีพทนายฮะ ทนายคนไหนไม่ดีนอกลู่นอกทางก็ถูกดำเนินการไปตามกฎหมาย แต่ทนายเจ็ดแปดหมื่นคนก็ยังเป็นคนดีก็เหมือนตำรวจฮะ ตำรวจนอกรีดก็มี นะครับเยอะแยะนะทนายนอกรีดก็มีเพราะนั้นก็ธรรมดาทุกอาชีพหมอก็มี ทุกอาชีพครับนักธุรกิจนักการเมืองมีหมด เพราะฉะนั้นคนไหนเลวก็ว่ากันเป็นรายบุคคลนะครับ แล้วก็ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะครับ เราอย่าไปว่าใครนะครับ นะอย่าไปว่าใครนะ นะอย่าไปว่าเขาว่าเขาเป็นคนเลวคนชั่วเขาก็จะฟ้องจะร้องเอาได้ นะครับไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนั้น ก็ต้องมีพยานหลักฐานถ้าไม่มีเขาก็จะฟ้องร้องอย่างเมื่อวานนี้คดีทนายตั้ม ก็ฟ้องเจ้าของเพจหนึ่ง ไปวิพากษ์วิจารณ์เขานะครับสุดท้ายศาลก็ลงโทษจำคุกไปแปดเดือน รอการลงโทษ นะครับแล้วก็ปรับเท่าไหร่สองหมื่นแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายอีกหนึ่งแสนบาท เพราะฉะนั้นพวกที่แสดงความคิดเห็นทั้งหลายเนี่ย คดีใดก็แล้วแต่ศาลยังไม่ตัดสินถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเข้าใจนะ นะครับรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ชัดเจนนะฮะ นะครับอืม เพราะฉะนั้นก็ นะครับ อย่าไปว่าใครนะครับรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่าคดีอาญาตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเขาคือผู้บริสุทธิ์ประเทศไทยมันเป็นระบบกล่าวหา เราอยากจะกล่าวหาใครก็ได้ก็ไปบอกตำรวจเขา ตำรวจฟังฟังแล้วเชื่อมีพยานหลักฐานตามสมควรก็ไปขอออกหมายเรียกหมายจับ การขอออกหมายเรียกหมายจับไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้ผิด แต่สังคมไทยชอบฮะ ชอบครับเห็นใครออกหมายจับปุ๊บเนี่ยมองเลยเป็นโจร นะครับพอไปด่าเขาปุ๊บก็ถูกฟ้อง นะครับบางบางรายนี่โดนฟ้องเป็นร้อยๆคดีนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังฝากไว้นะครับพี่น้องประชาชนติดตามข่าวแล้วก็ดูครับ ไม่ต้องไปด่าไปซ้ำเติมอะไรใครนะ เพราะว่าวันอื่นอาจจะเกิดกับครอบครัวเราก็ได้ นะครับอาจจะเกิดกับครอบครัวเราเพราะฉะนั้นเราอย่าไปซ้ำเติมใครวันหนึ่งอาจจะเกิดกับครอบครัวเรา ครอบครัวเราเนี่ยมันก็ต้องมีบางคนในครอบครัวอาจจะโดนคดีฉ้อโกงลักทรัพย์ปลอมเอกสารฟอกเงิน นะมันเป็นไปได้หมดอะนะครับ ครอบครัวผมยังมีเลย ญาติพี่น้องบางคนก็ต้องติดคุกติดตารางก็มีมันไม่แน่เพราะฉะนั้นบางทีเรามัวแต่ด่าซ้ำเติมคนอื่นเขาจนลืมตัวเรา นะครับบางครั้งกรรมก็มาตกกับเราด้วย นะครับสังคมไทยโดยเฉพาะสังคมโซเชียล ชอบซ้ำเติม นะครับคนไหนเพลี่ยงพล้ำก็ซ้ำเติมเดินสายออกรายการดังๆช่วยกันซ้ำเติมกันไปสนุกสนานพูดไปหัวเราะกันไปคิกคักคิกคัก นะครับเราสังเกตรายการดังๆต่างๆเนี่ยจะเชิญคนเหล่านี้ ไปนั่งรายการแล้วก็ใช้คำถามเยาะเย้ยถากถางซ้ำเติมเขา นะทำเป็นดราม่าสนุกสนานแต่คนที่เป็นคนที่เป็นผู้ต้องหาญาติพี่น้องเขาก็มีความทุกข์บางคนก็เข้าไปด่าเขา นะเวลารายการดังๆเอาคนพวกนี้ไปออกรายการพอพูดเสร็จก็หัวเราะเยาะเขาซ้ำเติมมีความสุขดีแต่ถ้าวันหนึ่งเกิดครอบครัวเราขึ้นมาบ้างอ่ะมันไม่แน่นะ นะไม่แน่นะ นะครับนะไปซ้ำเติมไป เอ่ออะไรต่ออะไรต่างๆเขาเยอะแยะสังคมไทยชอบแบบนี้เราก็ไม่รู้เพราะอะไรนะเป็นสังคมโซเชียล นะครับซึ่งมันผมดูแล้วมันก็อันตรายนะ นะอันตรายนะครับชอบซ้ำเติมเขา หลายคดีนะครับ มีการแจ้งข้อหาพอถึงศาลก็คดีหลุดบางรายก็ติดอยู่ที่แค่อัยการไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซ้ำเติมใคร ไม้ล้มอย่าข้ามภาษิตโบราณมี ใครก็ติดคุกติดตารางก็มันก็เป็นเวรเป็นกรรมแต่เขายังมีโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังเจ้าของรายการดังพิธีกร นักข่าวทั้งหลาย อย่าทำตัวเป็นศาลเตี้ยเที่ยวตัดสินคนนั้นคนนี้ วันหนึ่งเวรกรรมจะตามสนองก็ฝากไว้นะก็นำเสนอข่าวกันแบบตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แค่นั้นพอแล้วครับ นะไม่ต้องไปตัดสินอะไรใครนะครับฝากไว้แค่นี้ นะผมดูข่าวแล้วเนี่ยใครถูกแจ้งข้อกล่าวหานี่ก็พูดง่ายไม่มีที่ยืนทางสังคมอะนะไม่ว่าเจ๊พัด นะครับที่โดนกล่าวหาตบทรัพย์เป็นผู้ต้องหาติดคุกติดตารางไปคนก็ด่ากันทุกช่องพิธีกรก็ด่านักข่าวก็ด่าจนไม่มีที่ยืนอะ และตอนนี้ที่น่ากลัวก็คือพวกที่อ้างตัวเป็นสำนักข่าวอยู่ทาง YouTube นะครับวันๆไม่เคยมีนักข่าวแล้วครับตัดคลิปทนายเดชาไป นะครับเอาไปใช้ประโยชน์โดยไม่รับอนุญาต หลังจากนั้นก็ไปใส่แคปชั่นด่าทนายเดชา ผิดทั้งกฎหมายลิขสิทธิ์ ผิดทั้ง ละเมิด นะครับผิดทั้งข้อมูลส่วนบุคคลผิดทั้งพรบคอม ผิดทั้งหมิ่นประมาทเยอะแยะนะครับเราจะเห็นใน YouTube มีช่องมีคนดูอาจจะเยอะกว่าผมด้วยเอาคลิปของผมไปใช้โดยไม่รับอนุญาต แล้วก็ด่าทอผมด้วย ถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนเนรคุณคนพวกนี้นะไม่มีนักข่าวอ้างตัวเป็นสำนักข่าว ด่าทอเอาคนนั้นกับคนนี้มาชนกันบ้างอะไรต่างคือคนพวกนี้ผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรม วันหนึ่งจะได้รับหมายศาลจากผม นะครับผมเตือนไว้ก่อนนะฮะนะคนพวกนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวไม่ได้ลงทุนทำคลิปอะไรแล้วครับดูดไปอย่างเดียว นะดูดไปแล้วก็เอาไปเอาไปเอาไปชนกับคนนั้นคนนี้ แล้วก็ทำให้ทนายเดชาโดนด่าโดนอะไรต่างผิดกฎหมายหมด นะครับตอนนี้ลูกความผมก็ฟ้องไอ้พวก ไอ้สำนักข่าวปลอมไอ้ทาง YouTube เนี่ยเยอะแยะ เรียกค่าเสียหายอย่างเมื่อวานนี้ก็เรียกไปเท่าไหร่ห้าล้านบาท ต่อรองจะจ่ายแปดแสนลูกความผมไม่ยอม นะ นะครับไปด่าทอเขาเป็นเมียน้อยบ้างโกงบ้างอะไรต่างๆ ทั้งๆที่ไม่มีนักข่าวไม่เคยสัมภาษณ์นะครับ ไปดูดคลิปนั้นไปดูดคลิปนี้ของเขามาเอามารวมกันแล้วก็ด่าทอเขาผิดกฎหมายนะครับ นะ การจะเอาคลิปของคนอื่นไปมันต้องได้รับอนุญาต และถ้าเขาไม่ได้อนุญาต จะเอาไปตัดต่อไปใช้ประโยชน์ก็ไม่ต้องทำให้เขาเสียหาย ไม่ใช่ตัดคลิปเขาบางส่วนไปไปพาดหัวให้เขาคนเข้ามาด่า ไอ้การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายครับพรบคอมก็ผิด นะไปดูมาตราสิบหกไปตัดต่อภาพเขา นะครับนี่คือคนเห็นแก่ตัวและอ้างตัวเป็นสำนักข่าว นะครับเยอะนะครับ เยอะแยะเลยทางโซเชียลเดี๋ยวบางคนตื่นขึ้นมาไม่ทำอะไรอะนั่งด่าชาวบ้านเขาอย่างเดียว แล้วก็เอาภาพคนนั้นคนนี้ไปใช้มันไม่มีสิทธิ์นะครับจะเอาเขาไปใช้ครับ นะแล้วก็พากไปเดินเรื่องไปด่าไปผิดกฎหมายหมดนะครับพี่น้องครับ นะครับเข้าใจนะ อ่าอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับใครที่เข้ามาในเพจ ทนายคลายทุกข์ถ้าเข้ามาด่าเมื่ออะไรต่างๆก็แอดมินก็ก็ก็บล็อกไปเลยนะเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ความรู้กับประชาชน เช้านี้ครับอืมนะอ่า เช้านี้นะครับเราจะมาดูเรื่องอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเรื่องแรก เรื่องคานถล่ม นะครับนะ สองชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานข่าวช่วงประมาณสักตีสี่ยี่สิบห้านาที เหตุที่สะพานถล่มถนนพระรามสอง นะฝั่งธนบุรีมุ่งหน้าไปสมุทรสาคร ทางด่วนพระรามสองขาออกที่อยู่ในช่วงระหว่างก่อสร้างได้พังถล่มลงมาทำให้มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย จนเกิดเหตุเป็นพระรามสองขาออก จุดเกิดเหตุ เป็นพระรามสองขาออกเลยมหาชัยเมืองใหม่มาเล็กน้อย นะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะ นะครับ เบื้องต้นมีผู้เสียเสียชีวิตเสียชีวิต สองรายบาดเจ็บสาหัสสิบรายสูญหายอีกสามราย ก็ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจครับข่าวประเภทนี้ต้องนำเสนอครับ พี่น้องประชาชนที่เดินทางไปทางถนนพระรามสองจะได้ระมัดระวัง นี่ขนาดในกรุงเทพมหานครแล้วก็มหาชัยนะครับเป็นเมืองที่เจริญใกล้เมืองหลวงนะ มีปัญหาด้านคานถล่มเนี่ยหลายครั้งหลายหน แผ่นปูนร่วงบ้างเหล็กร่วงบ้าง สะพานถล่มบ้างคานถล่มบ้างแผ่นปูนถล่มเหตุใดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมผู้ว่าราชการจังหวัดโยธา หน่วยงานที่รับผิดชอบ จึงปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแสดงให้เห็นว่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไม่มีเลย พี่น้องประชาชนเดินออกจากบ้านไปขับรถไปผ่านถนนเส้นนี้ นะครับพี่น้องครับ เราไม่รู้ชะตากรรมว่า เราจะต้องมาตายมาเจ็บตอนไหน พี่น้องครับ นะ เราเราคิดว่าขับไปได้ไงตามถนนพระรามสองเนี่ยพอไปเจอสะพานเราก็ไม่รู้ว่าสะพานจะถล่มตอนไหน โชคร้ายเราขับไปปุ๊บมันร่วงมาทับเราเราก็เสียชีวิต รัฐบาลไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะ หน่วยงานที่จ้างผู้รับเหมาโดยทั่วไปเนี่ยเหตุเหตุเกิดซ้ำๆซากๆเนี่ย ต้องยกเลิกจากการเป็นคู่สัญญากับรัฐ นะครับ โดยทั่วไปนะ ต้องยกเลิกนะครับการไม่ยกเลิกเนี่ยทำให้ถูกตั้งคำถามว่า มีการรับเงินใต้โต๊ะหรือเปล่า เป็นพวกเดียวกันหรือไม่ คือโดยทั่วไปเนี่ยทำงานผิดพลาดบ่อยๆเนี่ยพระรามสองเนี่ยมีข่าวเรื่อยเลย นะเดี๋ยวคานถล่มเดี๋ยวแผ่นปูนถล่มเดี๋ยวสะพานถล่มอะไรต่างเนี่ย เหตุใดบริษัทเหล่านี้ ยังสามารถ รับงานกับ <coughs> กรมทางหลวงหรือกระทรวงคมนาคมได้ มันควรจะยกเลิกการเป็นเขาเรียกอะไร คู่สัญญากับรัฐพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมครับควรยกเลิกครับ ยกเลิกสัญญาไปเลยดีไหมครับ นะครับนะเห็นด้วยก็ช่วยแสดงความคิดเห็น นะ นะครับ นะฮะนะเข้าใจนะ แล้วคดีแบบนี้มีคนตายเนี่ยแจ้งความคดีอาญาได้นะครับ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้ถึงแก่ความตายมาตราสองร้อย นะสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับเราไปดูนะ เดี๋ยวดูสักครู่นะ อืมมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดกฎหมายอาญาผู้ใดกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท มาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น เวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ต้องไปแจ้งความนะครับ และตำรวจก็ต้องรับแจ้งนะครับและต้องเอาจริงเอาจังนะครับไม่ใช่เห็นว่าโอ้ยผู้กระทำความผิดเป็นบริษัทใหญ่รับเหมาก่อสร้าง นะมีญาติเป็นรัฐมนตรีอะไรอย่าไปสนใจครับ ตำรวจครับ ตำรวจต้องเป็นตำรวจของประชาชน อย่าเป็นตำรวจของผู้รับเหมานะครับ นะบางโรงพักเนี่ย เวลาเขามีคดีชาวบ้านบอกที่นี่มันไม่ใช่ตำรวจของประชาชน ที่นี่เป็นเป็นตำรวจของผู้รับเหมา นะครับมีคดีเนี่ยคานถล่มคนตกมาตายนะครับ ตำรวจเป่าคดีทิ้งหมดเลยจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าไม่รับแจ้งความเวลารับแจ้งความก็รับไว้เป็นหลักฐานไม่ระบุรายละเอียดเผื่อจะเคลียร์กันได้ในวันข้างหน้า นะครับปกติเวลาแจ้งความนะครับพี่น้องครับฟังพี่เดนะครับพี่เดเป็นทนายนะครับ บอกว่าแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด และพี่น้องดูหัวจดหัวกระดาษคำร้องทุกข์นะเขาจะเขียนว่า นะ รับคำร้องทุกข์ถ้าเขียนว่าแจ้งความไม่เป็นหลักฐานอันนั้นแสดงว่าตำรวจเป่าคดี คือไม่รับแจ้งความไม่เริ่มนับระยะเวลาในการสอบสวน นะแบบนี้นะครับก็บอกว่าไม่ใช่ครับ ผมต้องการแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด ไม่ใช่แจ้งความไม่เป็นหลักฐาน นะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ นะแจ้งความดำเนินคดีไม่ใช่แจ้งความไม่เป็นหลักฐาน นะครับเพราะนั้นนี่ความรู้จากพี่เดเป็นไงได้ความรู้ไหมล่ะ บอกแล้วครับฟังรายการพี่เดได้ความรู้ ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็แสดงความคิดเห็นให้พี่เดด้วย แสดงมาเลยครับพี่เดกำลังฟังอยู่ นะแต่ละคนครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปแจ้งความบอกตำรวจว่าแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด ดำเนินคดีถึงที่สุดนะท่องไว้นะ นะครับนะถ้าเขาถ้าเขาส่งประจำวันมาให้เขียนว่าแจ้งความเป็นหลักฐานนั่นแสดงว่าเป่าทิ้ง นะตำรวจคนนั้น นะไม่รับผิดชอบคดีเรา นะคดีเราก็จะขาดอายุความนะครับนะอ่านก่อนนะครับ และข้อความที่เขาลงประจำวันนะครับถ้าเราแจ้งความแบบไหนเขาต้องลงแบบนั้น ไม่ใช่ไปลงแบบอื่นแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหาสามรายแต่ปรากฏว่าลงชื่อแค่คนเดียวแล้วบอกไม่เอาไม่เอาคุณต้องแก้ไขใหม่ แจ้งความดำเนินคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ไปลงว่าอุบัติเหตุ ไอ้แบบนี้ก็คือการเป่าคดีเหมือนกัน เข้าใจนะฮะเป็นไงได้ประโยชน์ไหมครับได้ประโยชน์ก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ พี่เดก็ให้ความรู้กันนะครับว่า นะฮะเข้าใจนะครับสุดยอดครับอาจารย์ให้ความรู้ครับ นะครับนะฟังรายการพี่เดได้ความรู้มากดังนั้น นะครับแล้วตำรวจนะครับเวลาเขียนคำคำร้องทุกข์หรือประจำวันบางทีอ่านไม่ออกนะ นะถามตำรวจด้วยว่าอ่านว่าอะไร ถ้าเราอ่านไม่ออกให้เขาอ่านให้ฟัง และเราจดไม่ทันก็ใช้โทรศัพท์แอบบันทึกเสียง นะบันทึกเสียงนะครับในโทรศัพท์แต่ละเครื่องบันทึกเสียงแล้วก็บันทึกเสียงไว้นะครับว่าแจ้งความว่าอย่างไรเข้าใจนะ อันนี้คือเทคนิคในการแจ้งความนี่อันเนี้ยสำนวนอยู่นี่นะ ลองเปิดอยู่ในในกระเป๋าเดินทางลองดูด้วยว่าครบไหม เอ่อนะครับว่าอะไรต่างๆเราครบไหม นะ นะก็ดูนะครับว่าเราแจ้งความเนี่ยเขาลงครบไหม นะครับเมื่อสองสามวันนี้ก็มีโรงพักในกรุงเทพเนี่ยเขาไปแจ้งความทำร้ายร่างกายแต่ไปลงลักทรัพย์ เขาแจ้งความลักทรัพย์ก็ไปลงปล้นทรัพย์อย่างเงี้ย แจ้งความแรงไปเราก็ติดคุกแล้วเวลาไปแจ้งความเนี่ยแจ้งรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะส่วนข้อหาต่างๆเป็นการตั้งข้อหาเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแต่หน้าที่ของเรามีหน้าที่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคานถล่มก็เล่าไปว่าคานถล่มยังไงขับรถมามีคลิปมีอะไรก็ส่งให้ตำรวจ แต่ต้องทำสำเนาไว้นะเดี๋ยวตำรวจทำหายเพราะว่าบางทีตำรวจงานเยอะทำไปทำมาหลักฐานเราหายพอหลักฐานเราหายก็เป็นไงซวยเลย เนี่ยพอคานถล่มแล้วก็เอาวิดีโอถ่ายรอบรถถ่ายความเสียหายใครรู้เห็นมั่งเจอใครถามว่าพี่ชื่ออะไรมีเบอร์โทรศัพท์ไหมถึงเวลาจะได้อ้างเป็นพยานได้ เพราะสมัยนี้จะหวังคนไปเป็นพยานเนี่ยยาก เพราะว่าทุกคนก็ไม่อยากเรื่องไม่อยากจะยุ่งเรื่องชาวบ้าน นะครับไม่มีใครเสียสละเป็นพยานเพราะนั้นเราก็ถ่ายรอบเลย นะมีพยานหลักฐานมีเบอร์มีอะไรต่างๆนะครับอืม นะครับว่ากันไปนะ อ่า นะครับชอบพี่เดตรงไปตรงมาไม่กลัวใคร นะครับอันนี้ก็คือเรื่องนะครับนะครับเรื่องคานถล่มนะฮะ เรื่องต่อไปก็มีอะไรล่ะครับมีผู้บาดเจ็บนะครับเราก็แจ้งความนะครับดำเนินคดีได้เลยนะครับมันมีประกันนะฮะ ประกันบุคคลที่สามประกันอะไรต่างๆก็ดูนะ นะบริษัทนี้ใครเป็นเจ้าของก็ตรวจสอบดูนะตรวจสอบได้ไม่ยากให้ตำรวจเขาดำเนินการมีบริษัทประกงประกันไหม อืม เนี่ยผู้รับเหมาใครเป็นวิศวกรโดนหมดนะครับ ต้องดำเนินคดีหมดทั้งวิศวกรเจ้าของบริษัทผู้ควบคุมงานโดนหมดครับผู้รับเหมาก็ต้องติดคุกติดตารางนะอืมการเรียกค่าเสียหายตายเนี่ยก็เราก็ต้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะ อย่างน้อยๆศพละสักห้าล้านสิบล้านก็ยังดีไอ้พวกนี้มันรวย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งบริษัทประกันต้องรับผิดนายจ้างผู้ควบคุมงานคนงานนะครับบริษัทประกันแล้วก็หน่วยงานราชการก็แจ้งไปด้วย ใครมีหน้าที่ควบคุมงานหน่วยงานของรัฐก็ดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับดำเนินคดีให้หมดครับ นะเออนะฮะแย่มากครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครโผล่หัวมาเลยเมื่อก่อนนี้ที่ลาดกระบังก็สะพานร่วงมาแล้ว นะครับนี่แหละครับนี่ก็คือการให้ความรู้นะ อืม อืมนะครับนอกนั้นก็เป็นข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งนะอันตรายมากนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ผมพูดไปแล้วนะครับหญิงสาวขับเก๋งมาด้วยความเร็วสองร้อยเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับ บี เอ็ม ความเร็วสองร้อยเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเสยชนท้ายจักรยานยนต์ แม่ขับไปรับลูกวัยสิบหกและสิบสี่ปีคือมอเตอร์ไซค์เนี่ยซ้อนสามเรียนพิเศษกลับบ้านร่างกระเด็นตกสะพานข้ามทางรถไฟคนละทิศละทางเสียชีวิตสามศพ หญิงคนขับเก๋งให้ชาวบ้านช่วยจับแมวครับ ก่อนขึ้นรถหลบหนีจากจุดเกิดเหตุแล้วค่อยมาพบตำรวจกลางดึก พบขับรถมือเดียวอีกมือถ่ายภาพขณะ ขับรถด้วยความเร็วสูง ขับรถความเร็วสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงและชนมอเตอร์ไซค์มีคนตายสามศพ เป็นข่าวใหญ่นะครับนะแล้วขับรถมือเดียวอีกมือเดียวก็ถ่ายภาพถ่ายอะไรไปด้วย นะครับนะอันนี้ประมาทร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับส่วนจะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้พอชนเสร็จแล้วก็หลบหนีไป ไม่ช่วยดูแลไม่อะไรต่างๆตามหาแมวอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็น่ากลัวมากนะครับอืมนะครับตำรวจเขาก็ นะเอ่อรวบตัวได้แล้วนะครับเนี่ยนะครับคือการขับรถที่ไม่ได้คำนึงถึง คนอื่นเลยผู้ใช้ถนนเลยนะครับอันนี้ก็ต้องดำเนินคดีถึงที่สุดตายสามศพนี่ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายไป ก็คิดไปศพละห้าล้านกันแล้วกัน สิบห้าล้านประกันมีจ่ายหรือเปล่า นะถ้าเป็นการเมานะครับ ประกันก็จ่ายไปก่อนแล้วก็ไปฟ้องไอ้คนขับที่หลังนะครับนะเข้าใจนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวกันต่อไปนะ นะครับก็ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ นะครับวัดได้ยี่สิบเก้ากับยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัม นะครับ แล้วก็ได้หลักฐานมือถือนะครับพบว่าได้ถ่ายภาพรถไว้ นะพบความเร็วสองร้อยเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงเดียวกับที่รถชนจากภาพในกล้องหน้ารถอ๋อโชคดีนะมีภาพในกล้องหน้ารถโดยใช้มือถ่ายไว้ขณะขับรถไปด้วยขับรถมือเดียวอ๋อนะครับขับรถไปขับรถมือเดียวอีกมือนึงก็ถ่ายไปเรื่อย สนุกสนานครื้นเครงนะ นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับ อืมนางสาวจิรันธนินเนี่ย มามอบตัวแล้ว ท้องที่สภ.เมืองอชุมพรนะครับ นะอ่านะครับอืมได้รับประกันตัวไปหนึ่งแสนบาทนะตายสามศพเนี่ยเนี่ยเราทำแบบนี้ขับรถเร็วแล้วก็ประมาทขับมือเดียวอีกมือนึงก็ถ่ายเซลฟี่อะไรไปเรื่อย นะโชคดีนะครับมีพยานหลักฐานมัดตัวเองก็คือกล้องหน้ารถนี่แหละความเร็วเท่าไหร่ชัดเจนนะ นะโอ้โหเร็วมากนะสองร้อยกว่ากิโลเมตรชั่วโมงนะ นะครับก็คงจะต้องดำเนินคดีกันสถานหนักอ่ะ ถ้าไม่ชดใช้ค่าเสียหายก็ติดคุกกับคดีพวกนี้ ก็ดูกันเป็นตัวอย่างไว้นะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ อืมนะครับอันนี้ก็เป็นคดีที่น่ากลัวนะขับรถขับลาโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ชิดซ้ายไว้นะครับ ชิดซ้ายไว้ นะครับอย่าชิดขวานะ จะเปลี่ยนช่องทางจะแซงอะไรอันตรายนะ นะครับเปลี่ยนแล้วไม่ดูข้างหลังหลังก็ชนตายเหมือนกันนะ นะครับก็ฝากฝากไว้นะโอ้โหขับรถขับลานี่น่ากลัวนะออกจากบ้าน ไม่รู้จะได้กลับบ้านหรือเปล่าเราไม่ประมาทคนอื่นประมาทเราก็เสียชีวิตจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับอืมน่ากลัวน่ากลัวนะ แล้วคนขับก็ไม่ใช่เจ้าของรถด้วยเจ้าของรถก็ไม่ต้องรับผิดชอบ นะนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะยกเว้นเป็นนายจ้างลูกจ้างตัวการตัวแทนนะครับก็เอ่อไอคนขับเนี่ยยืมรถเข้าไปเห็นได้ข่าวนะ เออไม่รู้จะว่ายังไงนะ อ้าวอีกข่าวหนึ่งครับประกาศจากทางวัดวัดราชาธิวาสนะครับบอกว่าญาติโยมที่จะนำสุนัขแมวมาปล่อยทิ้งที่วัดกรุณาเขียนชื่อของโยมไว้ด้วยเผื่อจะได้นำมาตั้งเป็นชื่อ สุนัขและแมวต่อไป <laughs> เออวัดนี้ก็ดีนะ นะครับ นะเออผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชาธิวาสวิหารเจริญพร มีคนเอาเอาแมวเอาหมามาปล่อยวัดจำนวนมาก ช่วยช่วยใส่ชื่อด้วยว่า เอ่อ เจ้าของชื่ออะไร นะครับนะครับ นะหลวงพ่อจะได้แต่งจะได้ตั้งชื่อตามเจ้าของไป เออดีนะเออดีนะนะ เออดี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 นะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่ปรากฏว่าอะไรเนี่ย นะครับขี้เกียจเลี้ยงก็มาทิ้งไว้วัดหลวงพ่อว่า นะครับเขียนชื่อของโยมไว้ด้วยนะเผื่อจะได้นำมาตั้งเป็นชื่อหมาชื่อแมวต่อไป ดีนะคนเราเนี่ยนะมัน แย่นะเอาเข้ามาเลี้ยงเสร็จแล้วไม่อยากเลี้ยงเอาไปทิ้งไปปล่อยรัดไปวัดไปเป็นภาระให้กับวัดอืมแย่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 ดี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  นะครับภาคใต้น้ำท่วมหนักฝากนายกไปดูด้วยนะครับ ท่วมหนักนะครับทางภาคใต้ตอนนี้หนักครับ อืม ทนายความเผยสามารถนั่งวินแชร์อ่อนเพลียสับประงก อดอาหารเซ็นเอกสารยอมตายในเรือนจำหากไม่ได้รับประกัน ถ้าช็อกไม่ต้องกู้ชีพ อ๋อนี่จะกดดันศาลหรือเปล่าครับหรือว่า หรือว่าต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมก็มองได้สองอย่างนะอืมนะครับ เอออดอาหารจนเสียชีวิตที่ผ่านมาศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะก็เคยมีมาแล้วจำได้ไหม อดเท่าไหร่ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นกดดันศาลพอศาลไม่ให้ประกันตัวก็อดข้าวประท้วง ศาลก็เลยต้องยอมมันก็กลายเป็นการบีบกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ควรทำนะอย่าไปทำเลย นะกินข้าวกินปลาเถอะ เดี๋ยวมาถึงเวลาเดี๋ยวศาลท่านก็เมตตาเองนะก็ฝากไว้นะครับอย่าไปอดอาหารเลยนะครับคงไม่น่าจะได้น้ำท่วมใหญ่นะครับนะครับนี่ยะลานะครับหนักเลยครับ ทางภาคใต้น้ำท่วมใหญ่สถานการณ์น้ำท่วมทั้งสงขลาทั้งหาดใหญ่ทั้งอะไรนะหลายจังหวัดเลยนะครับ นะโดยเฉพาะยะลานะครับฝากนะครับ ฝากรัฐบาลไปดูแลด้วยนะครับข่าวน้ำท่วมไม่ค่อยมีใครนำเสนอนะมีแต่ทนายตั้มสามารถทนายตั้มสามารถบอสพรทนายตั้มสามารถบอสพอหมอบุญคือประเทศชาติเราไม่ได้ประโยชน์เลยกับการนำเสนอข่าวพวกนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับให้นำเสนอข่าวอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้างไม่ใช่นำเสนอข่าวเฉพาะที่มันจะมีเรตติ้งมีคนดูเป็นเอ่อเอ่ออะไรอ่ะ เอ่อเป็นเรื่องละครละครไป นะนำเสนอข่าวอะไรที่มันเกี่ยวเนี่ยเนี่ยภาคใต้น้ำท่วมหนักเนี่ย นะโอ้ชาวบ้านจะทำยังไงสัตว์เลี้ยงที่อยู่อาศัยจะกินจะอยู่รถพังเศรษฐกิจจะอะไรต่ออะไรต่างๆจะอพยพอย่างไร นะครับสิ่งเหล่านี้น่าจะนำเสนอนะครับก็ฝากด้วย นะครับข่าวเด็กหายเจอหรือยังอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เอ่อนะครับอืม นะเอาแมวเอาหมามาทิ้งไว้ที่วัดหลวงพ่อบอกว่าบอกด้วยนะคนที่เอามาทิ้งชื่ออะไรจะได้ตั้งชื่อแมวชื่อหมาตามเจ้าของไป ประจานกันไปเลยดีไหมอืมนะครับ เอา วันนี้ก็ขอคุยสั้นๆเดี๋ยวพี่เดย์จะต้องไปทำงานต่อนะครับ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้าไปแจ้งความแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเจอผู้มีอิทธิพล อะไรต่างๆนะครับเจอการหลอกลวงการอะไรต่างๆนะฮะก็แจ้งมานะพี่เดย์ก็ยินดีให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายนะครับและทีมงานเยอะแยะมากมายรวมถึงส่งไปยังนักข่าว นะเพราะพี่เดย์มีกลุ่มนักข่าวอยู่ประมาณเกือบเกือบสามร้อยคนมีคดีความมีอะไรต่างๆเนี่ย ก็ส่งมาพี่เดย์ก็ส่งเข้าไปในกลุ่มนักข่าวนักข่าวก็จะไปค้นหาความจริงกันต่อไปนะครับเราก็ยินดีนะครับนะมีปัญหาอะไรก็โทรเข้ามานะครับเบอร์โทรก็มีอะไรก็มีนะสำนักงานอยู่เลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งกรุงเทพซอยโรงพยาบาลสินแพทย์หาง่าย มากินกาแฟกาแฟกันที่ร้านกาแฟมาซื้อกระเป๋ากระจูดมาซื้อเสื้ออะไรต่างๆนะครับวันนี้แค่นี้นะครับมีอะไรโทรมาคุยกันนะครับจุกรูครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขความเจริญนะจ๊ะ รวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะครับ